สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านี่ป้าอ้อยก็อ้าวต้นนี้ทำไมอยู่ อันนี้ยักษ์วิรุณจำบัง นี่ป้าอ้อยก็จะพามาดูชิ้นผ้าเพื่อนๆที่ผ้าไว้ นี่หลมหมดเลย เป็นอะไรหลมที่ไส้แมว นี่มาดูชิ้นผ้านี่เขาเริ่มขึ้นแล้วนะจ๊ะแต่มันเอ็นนิดหน่อยเพราะป้าอ้อยตั้งอยู่ข้างบ้านเนาะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ชมพูชมพูดูป้ายก่อน เนี่ยเขาจะขึ้นมาแล้วนะจ๊ะที่ป้าอ้อยบอกผ้าชิ้นไว้ด้วยกันอ่ะโอ้โหป้ายก็ไม่มีเลย อันนี้ยักษ์วิรุณจำบังนี่ให้ป้าจ๊ะรูปร่างแบบนี้นี่ อันนี้มากันทกะขึ้นแล้วอันนี้อะไรก็ไม่รู้ตะมุตะมิ แต่อันเนี้ยขึ้นแล้วอันนี้เป็นบอนด่างๆให้ป้าจ๊ะนี่เนาะ อันนี้ จะเป็นไอ้นี้หรือเปล่าเนี่ยคือมีเงาะทอดรูปปนมาต้นนึง อันนี้น่าจะเป็น อะไรอะยักษ์วิชุดา อันนี้มีอันนี้นี่ พระนครหรือนางไม้ไม่รู้ปนมาด้วยนี่อันนี้อยู่กับเจ้าจักรพรรดินี่ให้มาจากนี่ซ่องต้นนี่เขาคืออะไรอันนี้ไก่สุดสงวนนี่ อันนี้เงาะทอดรูป นี่ อันนี้ อะไรนะเท้าลำไผ่นี่ให้มาขึ้นแล้ว อันนี้ยักษ์ จะเป็นยักษ์ปากลั่นลื่นน้ำตาทศกัณฐ์ไม่มั่นใจอันนี้ไม่รู้นี่เพิ่งจะตุ้มเอ๊ะมีด่างด้วย ตุ้มๆขึ้นแหละเห็นปะมันเริ่มขึ้นแล้วนะจ๊ะนี่ เพชรเจ็ดซี่ป่าวว่า นี่ ขึ้นนี่เห็นปะจ๊ะ เนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะอันนี้น่าจะเป็นสังขนารายนี่มีนอนกินด้วยเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วจ้ะที่ป้าอ้อย ผ้าชิ้นไว้ใส่ในกระถาง6 นิ้วชุดนี้จะเป็นกระถาง6 นิ้วเนี่ยเพื่อนๆก็ลองทำดูเนี่ยตั้งไว้ข้างบ้านนี่แหละ อันนี้เขาก็จะเอียง5 เส้งต้นในใหญ่หน่อยอ่ะ เพราะนั้นเราก็มามุ่นๆเอาจ้ะนี่เนาะเอาละเดี๋ยวเรามาค่ายบอนซี่กันนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีวันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ วันนี้ เรามาเริ่มจากกระถางที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งคือนี่ หนุมาน สืบมันคานี่เห็นปะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทต้นใหญ่เด้อจ้าต้นใหญ่ไฟกระพริบนี่หนุมานสืบมันคา นี่ขนาดใบรองยังเต็มมือเลยนะนู้นใบใหญ่นู้น100 บาทจ้ะ ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองอันนี้คุ้มทองเพื่อนๆ คุ้มทองก็จะห้ายากอยู่ จ้ะคุ้มทองก็จะห้ายากอยู่นี่เนาะนี่สวยๆแบบนี้นี่ให้ปะจ๊ะป้าอ้อยข้อที่130นะจ๊ะคุ้มทองอ่ะพอไม่มีนะมีต้นเดียวนี่แหละอันนี้คือคุ้มทองเนาะนี่130 บาทเพื่อนๆ130 บาท ต่อไปอันนี้ทองสยามคือแบบน้าสวยเลย หน้านี้เลยทองสยามให้ดูชัดๆนี่ ทองสยามนี่หน้านี้เลยนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะนี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ทองสยาม ชัดไหม ต้นนี้ป้าอ้อยขอที่150 บาทนะจ๊ะทองสยามเพื่อนๆให้ดูชัดๆสวยๆนะสวยเลยนี่เห็นปะจ๊ะนี่150 บาททองสยาม ต่อไปอันนี้ห้องเพิง ห้องเพิงนี่รูปร่างแบบนี้นี่ใบจะมีตำหนินิดนึง ไม่ใช่ไอ้นี้นะไม่ใช่ อุซ่ามณีนะอันนี้ห้องเพิงนะจ๊ะนี่ห้องเพิง มีนอด้วยหนึ่งนอนี่ให้ปะจ๊ะ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาทเพื่อนๆ130 บาทห้องเพิง130ต่อไปมนบางแสน อันนี้สวยนะ ใช่ปะวะใช่ อันนี้จะเป็นด่างสวยเลยด่างชัดกว่าเมื่อวานเห็นปะจ๊ะ มนบางแสนป้าอ้อยข้อที่150 บาทเท่ากันเท่ากับทองสยามเพราะอันนี้นะสวยเลยเพื่อนๆดูนี่เห็นปะ มนบางแสนนี่ ไม้อันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะไม่ใช่ในตู้นะจ๊ะไม่จำเป็นเลย ต่อไปอันนี้เศรษฐีสุพรรณนี่ เศรษฐีสุพรรณนะนี้เลย นี่ใครอยากได้เศรษฐีสุพรรณนี่ใหญ่ๆแบบนี้130 บาทจะเศรษฐีสุพรรณ ต่อไป พานบุญนี่พานบุญ พานบุญ90 บาทจะพานบุญนี่เห็นปะจ๊ะสวยๆแบบนี้พานบุญ ต่อไป ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนะสวยนะนี้เลยนะใหญ่ๆแบบนี้130 บาทนี่ให้ดูนี่ใบใหญ่มาก ธาตุบางแก้วนะนี่130จ้ะ ต่อไปณเมืองจันทร์เนี่ยป้าอ้อยบอกแล้วนะเมืองจันทร์อ่ะเป็นบ่อน้าสวยเพื่อนๆไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเขาจะกัดเป็นสีแดงแล้วมันจะป้ายด่างอีกนะป้ายด่างข้าว ชัดนี่ณเมืองจันทร์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทเพื่อนๆณเมืองจันทร์ และต้นสุดท้ายของวันนี้ ก็คือลูกเพชรมรกต นี่ ลูกเพชรมรกตป้าอ้อยข้อที่100 บาทเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นสีแดงสวยกว่านี้อีกนะจ๊ะ นี่รับรองได้ เอาละจ๊ะวันนี้ก็ป้าอ้อยก็มีบอร์ดซี่สวยๆเนาะแบบนี้แหละมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถโทร หรือแอดไลน์หาป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ 0981313432นะจ๊ะนี่ตามนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า